สนับสนุนโดย โรงพยาบาล Chiangmai Ram รับรองมาตรฐานคุณภาพระดับโลก โดย เจ ซี ไอ ประเทศสหรัฐอเมริกา โทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์
สวัสดีค่ะ หากพูดถึงเนื้องอกนะคะ คุณผู้หญิงหลายคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกตกใจค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเนื้องอกไม่น่ากลัวอย่างที่คิด หากเราพบเนื้องอกแล้วรักษาได้อย่างทันท่วงที และทำไมผู้หญิงถึงมีความเสี่ยงเป็นเนื้องอกมากกว่าผู้ชาย ยังคงเป็นคำถามที่ผู้หญิงหลายคนอยากรู้ค่ะ เพราะว่าผู้หญิงนั้นมีความเปลี่ยนแปลงตลอดทุกช่วงวัย วันนี้รายการสาระสุขภาพกับโรงพยาบาล Chiangmai Ram เราได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงรัตติยาชีวเกรียงไกรค่ะ อายุรแพทย์โรคมะเร็งจากโรงพยาบาล Chiangmai Ram จะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้กันค่ะค่ะ และตอนนี้นะคะเปิ้ลอยู่กับแพทย์หญิงรัตติยาชีวเกรียงไกรค่ะ อายุรแพทย์โรคมะเร็งโรงพยาบาล Chiangmai Ram สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเนื้องอกที่ผู้หญิงควรรู้นะคะ หลายคนยังสงสัยคุณหมอในเรื่องของเนื้องอกกับมะเร็งเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรคะคุณหมอคะ
ก็ทั้งสองตัวนี้เป็นการแบ่งตัวของเซลล์ที่ผิดปกติเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเซลล์ปกติของร่างกายเนี่ยเขาจะต้องมีวงจรชีวิตของเขา
อืม
เขาก็จะแบบว่าแบ่งตัวขึ้นมาเกิดแล้วก็ตายไป
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้องอกเนี่ยก็คือเหมือนกับแบ่งตัวนอกเหนือการควบคุมวงจรปกติ
อืม
ก็คือว่าอาจจะแบบตายยากก็เลยเป็นก้อนอยู่อย่างนั้น
อ่า ค่ะ
นะคะ แต่มะเร็งเนี่ยจะพิเศษกว่าเนื้องอกนิดนึง ก็คือว่ามีความสามารถในการแพร่กระจายด้วย
อืม อ๋อแพร่กระจายทั่วร่างกายได้
นะคะ เออไปตามหลอดเลือดหลอดน้ำเหลืองเนี่ยนะคะแพร่กระจายออกไปก็จะเรียกว่าเป็นมะเร็ง
อ๋อ
หรือว่ามีความสามารถในการที่จะไปลุกลามอวัยวะอื่นๆ
อืม อืม
อย่างเช่นเปรียบเทียบก็เหมือนอาจจะเอาของไปเกาะเกี่ยวอวัยวะอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะอา
แต่ว่าถ้าเป็นเนื้องอกเนี่ยจะไม่จะไม่ลุกลาม แต่สามารถกดเบียดได้
อืม
คือเนื้องอกบางตัวนี้จะขนาดใหญ่
อ๋อ
พอใหญ่แล้วอาจจะไปกดเบียดอวัยวะ
ค่ะ
อย่างเช่นกดเบียดกระเพาะอาจจะทำให้มีท้องอืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะมีความรู้สึกไม่สุขสบายเกิดขึ้นได้
อืมค่ะแล้วหลายคนยังเข้าใจว่าซีสต์เนี่ยมันคือเนื้องอกไหมคะหรือว่าซีสต์นี่แยกออกมา
ซีสต์จริงๆแล้วมันจะเป็นไอ้ก้อนที่ข้างในเนี่ยมันจะมีเป็นน้ำนะคะส่วนใหญ่ซีสต์เนี่ยจะบอกได้ว่าค่อนข้างจะไม่ไม่ร้ายแรง
อ๋อ ค่ะ
ไม่ใช่มะเร็ง
อ๋อ
คือเวลาเราไปทำอัลตราซาวด์อะไรเงี้ยเราจะบอกได้ว่า ว่าไอ้ส่วนประกอบข้างในของไอ้ก้อนนั้นน่ะมันเป็นน้ำ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำก็จะเรียกว่าซีส
อืม
ถ้าเป็นซีสที่แบบว่าขอบบางแล้วก็ไม่มีลักษณะเป็นก้อนเนื้ออยู่ข้างในเนี่ยก็ค่อนข้างสบายใจได้เลยว่าไม่เป็นมะเร็งแน่นอน
อืม
ใช่
งั้นแสดงว่าเนื้องอกกับซีสก็มีความแตกต่างกัน ฉะนั้นอะไรที่สามารถเจริญเติบโตเป็นมะเร็งได้คะคุณหมอ
อืม เนื้องอกเนี่ยก็มีความสามารถที่จะเป็นมะเร็งได้นะคะ
ค่ะ
แต่ค่อนข้างจะน้อย
อืม
แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดว่าคนมาด้วยเรื่องก้อนเนี่ยบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเป็นเนื้องอกหรือเป็นมะเร็ง
ค่ะ อืม ค่ะ
จนกว่าเราจะตัดชิ้นเนื้อไปพิสูจน์
ถ้าพูดถึงเนื้องอกตอนนี้เราเป็นตอนในช่วงของผู้หญิงควรรู้เนื้องอกที่ผู้หญิงควรรู้แล้วมันจะเกิดขึ้นในอวัยวะส่วนใดของผู้หญิงบ้างอะคะคุณหมอ
จริงๆแล้วเนื้องอกก็เกิดได้กับทั้งสองเพศนะคะ
ค่ะ
แต่ผู้หญิงเนี่ยจะพิเศษกว่าผู้ชาย
อืม
ตรงที่ว่าผู้หญิงก็จะมี อวัยวะของเพศหญิงที่ไม่เหมือนกับเพศชายอย่างเช่นเต้านมใช่ไหมคะมดลูกรังไข่อะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ซึ่งอวัยวะทั้งหมดเนี่ยเป็นอวัยวะที่สามารถเกิดเนื้องอกได้ใช
ไม่ว่าจะเป็น่เต้านมหรือว่ามดลูก
ใช่แต่ที่ตำแหน่งอื่นเช่นต่อมน้ำลายผิวหนังไทรอยด์
อา ค่ะ
ที่ตับอะไรเงี้ยค่ะ
อา
ผู้หญิงกับผู้ชายก็มีโอกาสเป็นได้
อืม
พอๆกัน
แล้วอวัยวะส่วนใดที่มีความเสี่ยงที่สามารถเป็นมะเร็งได้อะคะคุณหมอ
ค่ะ เนื้องอกของเต้านมนะคะ
อืมเต้านม
จริงๆแล้วเนื้องอกของเต้านมกับไอ้ตัวมะเร็งของเต้านมเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เนื้องอกบางชนิดเนี่ยมันก็จะไม่มีโอกาสเกิดเป็นมะเร็งเลยอย่างเช่นเนื้องอกที่เรียกว่าไฟโบรอะดีโนมาเนาะ
ค่ะ
เกิดได้กับผู้หญิงตั้งแต่อายุน้อยๆเลยประมาณสักสิบกว่าพอเริ่มมีประจำเดือนบางคนก็อาจจะมีเนื้องอกพวกนี้
อืม
มันก็จะเป็นเนื้อคล้ายๆว่าค่อนข้างจะแข็งนิดนึงนะกลิ้งไปกลิ้งมาได้แล้วก็ไม่ค่อย fix เท่าไหร่นะคะแล้วก็เวลาเอาไปทำไอ้พวกแมมโมแกรมอะไรเงี้ยมันก็จะมีลักษณะที่จำเพาะของเขา
ค่ะ
เนาะ
อืม
คือตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวที่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มะเร็งแต่ว่าบางทีถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดเนื้อมาเนี่ยเราก็บอกไม่ได้นะคะอย่างเช่นมีคนไข้คนหนึ่งเหมือนกันอายุแค่ยี่สิบสามปีเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะไปตรวจเนี่ยคุณหมอก็ว่าไม่ใช่มะเร็งหรอกอะไรเงี้ยแต่คนไข้เขาก็ไม่สบายใจเขาก็ยืนยันว่าเขาจะขอเอา
อืม อ๋อ เอาชิ้นเนื้อไปตรวจ
ถูกต้องแล้วก็ออกมาเป็นมะเร็ง
ค่ะ อ๋อ
เนื้องอกบางชนิดจะไม่กลายเป็นมะเร็งเลย
อ๋อ
แต่เนื้องอกบางชนิดก็อาจจะมีการกลายเป็นมะเร็งได้อย่างเช่นเนื้องอกที่เรียกว่า
อ้อ
phylloides เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็มีโอกาสประมาณหนึ่งในสิบอะไรเงี้ยที่มันอาจจะกลายเป็นมะเร็งได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย จะให้ตอบคำถามตรงๆอย่างเงี้ยค่อนข้างจะลำบากเพราะเราก็ยังไม่ทราบเลยว่าเป็นเนื้องอกชนิดไหน
อืม ค่ะอืม
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอาการแบบว่าไม่ค่อยปกติขึ้นมาละคลำได้ก้อนอะไรเงี้ย
อา
ให้มาหาแพทย์ดีกว่า
อ๋อ
นะคะแพทย์ก็จะได้ช่วยในการให้คำแนะนำ
ค่ะ
หรือถ้าจำเป็นต้องตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมก็จะได้ให้คำแนะนำว่าจะต้องทำอะไรจะต้องตัดเนื้อมาตรวจไหม
ค่ะ
นะคะอย่างตัวมดลูกเองเนี่ยเนื้องอกที่เจอบ่อยก็จะเป็นเนื้องอกของไอ้กล้ามเนื้อมดลูก
อืม
ที่เราเรียกว่าไมโอมายูเทไลนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้พอเริ่มแบบมีประจำเดือนปุ๊บเนี่ยก็จะมีได้
อืม
นะคะผู้หญิงในช่วงสักประมาณตั้งแต่อายุ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีเนี่ย ค่อนเป็นเนื้องอกที่ค่อนข้างจะเจอบ่อยในในผู้หญิงวัยนี้
ค่ะ อืม
นะคะ ถามว่ามีโอกาสเปลี่ยนแปลงกลายไปเป็นมะเร็งไหม ก็มีแต่ว่าค่อนข้างน้อย
อืม
นะคะ ประมาณสัก หนึ่งถึงห้า คนต่อพันราย
ค่ะ
หรือบางคนเขาอาจจะอ้างสถิติว่า หนึ่งในสามร้อยห้าสิบ นะคะ
อืม
ซึ่งตัวนี้ก็เหมือนกัน คือถ้าถ้าเราไม่ไม่ไม่เอาชิ้นเนื้อที่ได้จากการตัดมดลูกหรือว่าตัดเอาเนื้องอกออกไปเนี่ยเราก็จะไม่ทราบเลยว่ามันเป็นมะเร็ง
อ๋อ อืม
อืมเพราะ
เราควรสังเกตยังไงคะคุณหมอว่าคือผู้หญิงทุกคนก็จะต้องคอยสังเกตตัวเองอยู่ตลอดเวลาเราควรจะสังเกตตั้งแต่ช่วงอายุประมาณแค่ไหนเพราะเดี๋ยวนี้ข่าวก็เริ่มออกเยอะว่าคนเป็นมะเร็งนี่คืออายุน้อย
อืม อืม อืม
น้อยลงเยอะ
อย่างเช่นเต้านมเนี่ยค่ะ ก็สนับสนุนนะคะว่าควรจะตรวจเต้านมด้วยตัวเอง
ค่ะ อืมมันจะมีวิธีการอยู่อืม
ใช่ เดี๋ยวนี้ก็ อืมเข้าไปในเว็บไซต์อะไรเงี้ยเขาจะสอนวิธีตรวจเต้านมด้วยตัวเอง
ค่ะ อืม
คือบางคนบอกว่าหนูไม่รู้อะค่ะหมอ เพราะว่าตรวจหนูก็ไม่รู้ว่านมปกติควรจะเป็นยังไง
อา
แต่เราก็ลองตรวจดูก่อน
อา
เราจะได้รู้ว่าเนื้อนมเราอะปกติเป็นยังไง
ค่ะ อืม
บางคนเนื้อเนื้อเต้านมเนี่ยจะเรียบ แต่บางคนอาจจะปุ่มป่ำเล็กน้อยอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อแล้วแต่
แต่เราคำของเราอยู่ทุกเดือน เราก็จะทราบว่าโอเค
อืม ความเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วถ้าเกิดมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงผิดไปจากปกติทุกจากทุกทีที่เราเคยเคยสัมผัสได้เนี่ย เราก็ควรจะมาพบแพทย์นะนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของมดลูก หรือว่าเรื่องของรังไข่อะไรเงี้ยนะคะ
อา อืม
เกิดเป็นผู้หญิงในวัยเจริญพันธุ์ ถ้าแต่งงานแล้วอ่ะก็แนะนำให้มาทำการตรวจภายในและตรวจมดลูกอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
เมื่อก่อนเขาจะแนะนำให้ให้มาตรวจทุกปีนะคะ ติดต่อกัน ถ้าเกิดว่าสามปีแล้วไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนคู่นอนนะคะ มีคู่นอนคนเดียวก็อาจจะห่างไปได้
ค่ะ อืมอืมอันนี้คือการสังเกตด้วยตนเองก่อน
นะคะ ค่ะ ใช่
นะคะผู้หญิงก็คือมีสามจุดทั้งรังไข่มดลูกแล้วก็เต้านม
ใช่
นะคะจุดอื่นๆอวัยวะส่วนอื่นๆนะคะคุณหมอที่มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันแล้วเราควรจะสังเกตยังไงบ้าง
ค่ะ อย่างเช่นเนื้องอกของต่อมไทรอยด์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนเขาบอกว่าขาดไอโอดีนก็จะเป็นคอพอกอะไรเงี้ย แต่นอกจากคอพอกแล้วก็อาจจะมีเนื้องอกอีกชนิดหนึ่งที่ที่เกิดขึ้นมาโดยที่แบบเขาเรียก
อ๋อ
thyroid adenoma เนาะ
ค่ะ
ไม่สัมพันธ์กับกับปริมาณไอโอดีนหรืออะไรเลย
อืม
บางทีก็เป็นแค่เนื้องอกเฉยๆ แต่ว่าดูแล้วอาจจะดูไม่สวยเพราะว่าคอดูใหญ่ขึ้นมา
อืมคอจะบวมเหมือนเป็นคอพอก
ใช่คือบางคนถ้าเกิดใหญ่มากอาจจะไปกดทำให้มีปัญหาเรื่องกลืนลำบากเสียงแหบ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะก็ต้องรีบมาหาหมอละเพราะอาจจะไม่ใช่เนื้องอกละ
อา
อาจจะเป็นแบบมะเร็ง เพราะบางทีเนี่ยคลำได้ก้อนที่คอนะเราบอกไม่ได้อีกเหมือนกัน
อืม อืม
ซึ่งจริงๆแล้วคุณหมอเขาจะใช้เข็มนะคะ
ค่ะ
เข้าไปดูด เขาก็จะมี
ดู
criteria อยู่ คือถ้าเป็นแค่ซีสเนาะ ซีสในไทรอยด์
ค่ะ
บางทีอาจจะดูจนถึงสองเซน แล้วก็ค่อยค่อยไปเจาะมาตรวจ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าดูลักษณะเอ๊ะเป็นเนื้อแล้วนะ ไม่ใช่แค่ซีสประมาณสักเซนนึง
อืม
หรือ หนึ่งจุดห้า เซนอะไรเงี้ยคุณหมอเขาอาจจะไม่สบายใจละ
ค่ะ
อาจจะแนะนำ
อืม
ให้โอเคเอาเข็มดูด เอาเอาเซลล์ของไทรอยด์มาตรวจ
เชื้อมาต้องมาตรวจ
แต่ว่าถ้าเกิดเล็กมากนะ แค่ประมาณห้า
ค่ะ
ห้ามิลเนี่ย ครึ่งเซน
อืม
ไม่มีอาการอะไรเลย ตรวจพบว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็เจอโดยบังเอิญ
ค่ะ
เช่นอัลตราซาวด์หรือ
อืม
ซี ที สแกนเจออะไรเงี้ย
อืม
คุณหมอเขาอาจจะแนะนำให้ให้ตามให้ตามดูไปก่อน ยกเว้นนะคะ จะมีประวัติ อย่างเช่นบางคนอาจจะมีประวัติในเคยฉายแสงมาก่อนบริเวณต้นคอ
อืม ค่ะ
อย่างคนไข้ที่เป็น
<coughs>
มะเร็งต่อมน้ำเหลืองบางชนิดเนาะ
อืม
หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีประวัติมะเร็งในครอบครัว
ค่ะ
หรือบางทีอาจจะมีอาการอย่างที่หมอบอกไปละเสียงแหบกลืนลำบากอะไรเงี้ยค่ะอย่างนี้ก็อย่าวางใจเลยต้องมาเพราะว่าบางทีไม่ใช่ไม่ใช่เนื้องอกละมันอาจจะเป็นมะเร็งนะคะ
อืม อ๋อ ก็ต้องสังเกตอ๋อ ค่ะ อืม
ตำแหน่งอื่นๆนอกจากไทรอยด์ก็อาจจะมีที่ต่อมน้ำลาย
อ๋อ
ต่อมน้ำลายก็เป็นได้
ค่ะ
บางคนมีก้อนมาละ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี
ไม่รู้
อ่าคือคำได้อะไม่โตขึ้นก็เลยไม่มาหาหมอ
<chuckles> ค่ะอา ค่ะ
นะคะแต่ว่ามีคนไข้เร็วๆนี้ก็มีสองรายเหมือนกันก้อนโตขึ้นอย่างรวดเร็วเลยเขาก็เลยมาหารายหนึ่งนี่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะแต่ไปเกิดที่ต่อมน้ำลายอีกรายหนึ่งนี่เป็นเนื้องอกของต่อมน้ำลายที่เราเรียกว่า
อืม อืม อ๋อ อ๋อ ค่ะ
Warthin tumor คือผ่าออกมาแล้วก็โอเคหายไม่มีปัญหาอะไร
อืม
นะคะแต่ถ้าเป็นตัวเนื้องอกของต่อมน้ำลายเองเออเองเลยเนี่ยถ้าเป็นต่อมตรงเนี้ยที่เราเรียกว่าต่อมต่อม
อืม ค่ะ
parotid gland เนี่ยนะคะมันก็จะมีเนื้องอกที่เกิดได้บ่อยที่เราเรียกว่า
ค่ะ
mixed tumor หรือ pleomorphic adenoma
อืม ค่ะ
ซึ่งตัวเนี้ยก็มีได้เลยตั้งแต่อายุน้อยๆ
อืม
นะคะ
ถือว่าเราได้ทราบในเรื่องของเนื้องอกเบื้องต้นกันไปบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมาพูดคุยกันต่อในเรื่องของเนื้องอกจุดอื่นๆของอวัยวะของผู้หญิงกันบ้างนะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาล Chiangmai Ram รับรองมาตรฐานคุณภาพระดับโลก โดย เจ ซี ไอ ประเทศสหรัฐอเมริกา โทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อาจทำให้หลายคนไม่สบาย หากท่านต้องเข้าพบคุณหมอ ก็อยากให้ท่านเลือกโรงพยาบาลที่ได้รับมาตรฐาน ซึ่งตอนนี้โรงพยาบาล Chiangmai Ram ได้รับการรับรองมาตรฐานการรักษาพยาบาลในระดับสากล จากมาตรฐาน เจ ซี ไอ ของประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเป็นที่ยอมรับของชาวต่างชาติ แถมยังเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของภาคเหนือที่ได้รับการรับรอง ก็มั่นใจได้เลยว่า คุณจะได้รับการบริการและการรักษาพยาบาลที่มาตรฐานระดับสากล จากโรงพยาบาลใกล้บ้านท่าน นั่นก็คือ โรงพยาบาล Chiangmai Ram
วันนี้นะคะเรามีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการเสริมสุขภาพดีผิวสวยด้วยสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเยี่ยมสามารถหาทานได้จากผักผลไม้ที่อยู่รอบตัวป้องกันการเสื่อมสภาพของเซลล์ต่างๆทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคะและยังช่วยชะลอความแก่ของร่างกายได้เป็นอย่างดีเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรกันบ้างสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะมีคุณสมบัติในการป้องกันและลดโอกาสการทำลายจากสารอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นจากปัจจัยภายในและภายนอกร่างกายโดยเฉพาะระบบเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจดวงตาและผิวหนังชาเขียวเป็นสารต้านอนุมูลอิสระประเภทฟลาโวนอยด์หลากหลายชนิดโดยช่วยลดอัตราการเกิดของมะเร็ง
สารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศส เป็นสารสกัดที่มีคุณสมบัติช่วยแก้ปัญหาฝ้าได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยจะช่วยควบคุมการทำงานของกระบวนการสร้างเม็ดสี ให้อยู่ในภาวะที่เป็นปกติสมดุล และยังมีส่วนในการบำรุงผิวพรรณให้สุขภาพดี เปล่งปลั่งสดใสอีกด้วยค่ะวิตามิน อี นะคะ เป็นวิตามินที่จะช่วยบำรุงผิวพรรณ ในส่วนของการดูแลสุขภาพนั้น วิตามิน อี จะช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ และลดการอุดตันของเส้นเลือดในหัวใจได้ค่ะ ส่วนวิตามินซีนะคะ สุดยอดวิตามินที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย เพราะมีคุณสมบัติป้องกันหวัด บรรเทาอาการของโรคภูมิแพ้ ลูทีนนะคะ พบมากในพืชผักสีเขียวเข้ม เช่น ผักป่วยเล้ง ผักโขม เป็นสารอาหารสำคัญที่มีบทบาทป้องกัน การเสื่อมสภาพของจุดรับภาพ และจอประสาทตา จึงนับว่าเป็นอาหารบำรุงสายตาได้ดีเยี่ยมทีเดียวค่ะและสุดท้ายนะคะที่สำคัญคือสารสกัดจากใบแปะก๊วย มีสรรพคุณช่วยป้องกันเซลล์สมองไม่ให้เสื่อมลง ช่วยบำรุงสุขภาพสมองให้เป็นไปอย่างเต็มประสิทธิภาพ และยังกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดอุดตันที่สมองได้ด้วยเช่นกัน ทราบแบบนี้แล้วนะคะ อย่าลืมหาอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระดีต่อสุขภาพและความงามอย่างครบวงจรค่ะ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาล Chiangmai Ram รับรองมาตรฐานคุณภาพระดับโลก โดย เจ ซี ไอ ประเทศสหรัฐอเมริกา โทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์
ค่ะ เข้าสู่ช่วง Healthy in Trend นะคะ เมื่อสักครู่เราพูดคุยกันถึงเรื่องเนื้องอกที่ผู้หญิงควรรู้ ช่วงนี้จะมาพูดคุยกันต่อนะคะ คุณหมอพูดถึงเนื้องอกรังไข่ เนื้องอกมดลูก รวมถึงเนื้องอกเต้านมนะคะ ยังมีเนื้องอกอีกหลายชนิดมากเลยที่เปิ้ลเองก็ยังไม่เคยได้ยินชื่อ อย่างเนื้องอกเนื้อเยื่อในผิวหนัง มันเป็นยังไงคะคุณหมอคะ
อืมคงจะหมายถึงไอ้ตัวที่เขาเรียกกันว่าไลโปมาเนาะ
ไลโปมา
เป็นเนื้องอกของเซลล์ไขมัน
ค่ะ
นะคะ ก้อนก็จะประมาณสัก หนึ่งถึงสาม เซนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เล็ก
เอออยู่ได้หมดทั่วร่างกายตรงไหนก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะเจอที่อาจจะลำตัวต้นแขนต้นขาอะไรเงี้ยค่อนข้างบ่อย
ๆอ๋อเกิดขึ้น ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเกิดได้ที่ทุกที่
อืม
ผิวหนังทั่วร่างกาย
อย่างผิวหนังนี่มันดูเป็นแบบภายนอก มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะคุณหมอ
คือเวลาคลำเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นก้อนก้อนใต้ผิวหนัง
อื ม
แต่จะเป็นก้อนที่แบบว่าโอเคมันมันเคลื่อนไหวได้ มันไม่ฟิกอยู่กับกระดูกข้างใต้
ค่ะ อืม
นะคะ แล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ทำให้เกิดปัญหาอะไร
ค่ะ
คนไข้บางคนก็มีมานานละ
ก็ไม่เอาออก
เราก็ไม่ไม่ไม่เอาออกไม่ทำอะไร ยกเว้นว่ามันเกิดการมีแบบติดเชื้อแทรกเข้าไป หรือไปอยู่ตรงตำแหน่งที่แบบ
อืม
ของบางคนเนี่ยเขาอยู่ที่หลังนะคะ
อ๋ออาจจะ
เวลานอนเข้าไปแล้วกดทำให้เขาเจ็บอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะมาผ่าเอาออก
ปวดเออ
หรือบางคนเอ๊ะมันอยู่ตรงตำแหน่งที่ทำให้ดูไม่สวยงามอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะผ่าเอาออก
อ๋อ อ๋อ อืม
แต่เนื้องอกตัวนี้ไม่เป็นอันตราย พวกไลโปมานี่ไม่กลายเป็นมะเร็ง
ค่ะ
นะคะ
อืม
แล้วก็คนที่เป็นเนื้องอกไขมันเนี่ย ไม่ใช่ว่าคนอ้วนเป็นเยอะนะ บางคนจะคิดว่าคนอ้วนเออ
ค่ะ คนผอม
บางคนคิดว่าคนอ้วนเนี่ยมีเซลล์ไขมันเยอะ
เป็น
จะเป็นเนื้องอกไขมันเยอะไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ค่ะ จริงๆไม่ใช่ ค่ะอ๋อ
คือจริงๆแล้วอาจจะมีปัจจัยทางกรรมพันธุ์มาเกี่ยวข้องด้วยนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้องอกที่ตำแหน่งเดียวนะคะ
ค่ะ
ก็จะผู้หญิงเป็นเยอะกว่าผู้ชาย แต่ถ้าเป็นเนื้องอกไขมันที่มีหลายๆตำแหน่งเนี่ย ส่วนใหญ่ผู้ชายจะเป็นเยอะกว่าผู้หญิง
อ๋อ
บางคนอาจจะมีประวัติไปโดนกระทบกระแทกหรือบาดเจ็บอะไรมาก่อน ก่อนที่จะมีก้อนไขมันขึ้นมา
อ๋อก็คือเหมือนกันเจริญเติบโตผิดที่อย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่แต่ตัวนี้ไม่อันตราย แต่ก็ต้องแยกให้ออกนะคะ จากมะเร็ง
อ๋อ
<laughs> มะเร็งของไอ้ตัวกล้ามเนื้อ
ค่ะ
นะ
อืม
อืม
คือยังไงแล้วถ้าเกิดเรามีก้อนผิดปกติเราก็ต้องตรวจ
คือถ้ามีมานานแล้วก็คงไม่เป็นไร
อืม
ถ้าก้อนมันก็เล็กๆ แล้วก็ไม่ได้โตขึ้นเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเอ๊ะมันเป็นก้อนที่โตไวจังเลยอะไรเงี้ยอย่างนี้ก็ต้องมาหาคุณหมอละ
อืม เนื้องอกอีกชนิดหนึ่งนะคะคือเนื้องอกลำไส้ใหญ่นี่เป็นยังไงคะคุณหมอคะ
ก็จะเป็นลักษณะติ่งที่เกิดมาที่ลำไส้ใหญ่
อืม อืม
ส่วนใหญ่จะสัมพันธ์กับคนที่แบบอายุเยอะนะคะ อายุเกิน
ค่ะ
ห้าสิบ ปีขึ้นไปก็จะเริ่มมีติ่งพวกเนี้ย
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่น้ำหนักตัวเยอะอ้วน สูบบุหรี่ กินเหล้า หรือว่าเป็นเบาหวานชนิดที่สองที่ควบคุมไม่ได้
ค่ะ
ก็จะมีความเสี่ยงของเนื้องอกพวกนี้เยอะขึ้น
อืม
พวกนี้มีความสำคัญ เพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้มันจะเป็นมะเร็งได้
อ๋อ
นะคะ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปีในการพัฒนาไปเป็นมะเร็ง
อืม
เริ่มแรกนี่อาจจะไม่มีอาการอะไรเลย แต่ถ้าเกิดว่าเนื้องอกเริ่มใหญ่มากขึ้นเนี่ย บางคนอาจจะเริ่มมีโลหิตจาง เพราะว่า
ค่ะ
เลือดค่อยๆออกทีละนิดทีละหน่อยจากไอ้เนื้องอกตรงนี้ หรือบางคนอาจจะมีคล้ายๆแบบ ท้องผูก
อืม
หรือว่าถ่ายเหลวเป็นอาทิตย์อะไรเงี้ยกว่าจะหายนะคะพวกเนื้องอกพวกนี้มันไปขัดขวางมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของแบคทีเรียภายในลำไส้ขึ้นมา
อืม อืม
ใช่ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นคำแนะนำว่าถ้าเกิดคนอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยควรจะไปคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่
อืม
โดยการส่องกล้อง ถ้าเกิดว่าเจอเนื้องอกพวกนี้ก็ตัดทิ้งไปซะ
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็คือคนที่แบบไม่มีไม่มีกรรมพันธุ์ในครอบครัวนะคะ
อืม
แต่เกิดคนบางคนเนี่ยเขาอาจจะมีกรรมพันธุ์ในครอบครัว
อืม
คือเขาได้รับยีนผิดปกติมาจากพ่อกับแม่
ค่ะ
ทำให้เขามีเนื้องอกลำไส้ใหญ่เนี่ยเป็นพันๆเลยนะ ทั้งในลำไส้ใหญ่
อ๋อ
บางคนก็มีในลำไส้เล็กด้วย
อืม
กลุ่มพวกนี้มีโอกาสกลายเป็นมะเร็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มโรคพวกนี้ที่เราเรียกว่า แฟบ นะคะ
ค่ะ
จะแนะนำให้ตัดลำไส้ ลำไส้ออกไปเลย
อ๋อ
นะ
อืมค่ะ
คือกลุ่มที่เป็นโรคพวกนี้บางทีไม่ใช่แค่มีมีเนื้องอกในลำไส้ใหญ่ บางคนจะมีเป็นเนื้องอกของกล้ามเนื้อด้วย เราเรียกว่า dermoid cyst
อืม
ขนาดค่อนข้างจะใหญ่กว่าเนื้องอกไขมันที่พูดมา แล้วมันก็บางทีค่อนข้างจะ
ค่ะ
fix ด้วย
อืม
นะคะ
ค่ะหากมีคุณผู้ชมทางบ้านสงสัยไม่ว่าจะมีเนื้องอกจุดใดตามอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายขึ้นมาแล้วอยากจะมารักษาที่ทางโรงพยาบาล
ค่ะ
Chiangmai Ram นี่เรามีเทคโนโลยีการรักษาหรือการวินิจฉัยยังไงบ้างคะ
สำคัญคือเราก็จะต้องซักประวัติกับตรวจร่างกายก่อน
อืม
นะคะ เราก็จะซักประวัติของครอบครัวด้วย
ค่ะ
แล้วก็ซักประวัติเกี่ยวกับการ expose ต่อรังสี ในอดีต
อืม
นะคะ แล้วก็โรคประจำตัวต่างๆ เนื้องอกบางอย่างเนี่ยแค่ตรวจร่างกายก็ทราบแล้วว่ามันไม่ใช่มะเร็ง
อืม
เช่นเนื้องอกไลโปมา
อืม
ที่บอก คือคือถ้าตรวจร่างกายแล้วเข้าได้ว่าเป็นเนื้องอกเฉยๆแล้วก็ไม่ทำอะไร
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าสงสัยเพิ่มเติมเนี่ย บางทีคุณหมออาจจะส่งอัลตราซาวด์
ค่ะ
นะคะ หรือบางทีอาจจะส่ง เอ็ม อาร์ ไอ นะคะในกรณีที่เป็นไอ้ไลโปมาที่ใหญ่มากๆ
อืม
แล้วก็ไม่แน่ใจ
ค่ะ อืม
ว่ามันจะเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่านะคะ
อืม
แต่กรณีอย่างเงี้ยน้อยมากค่ะที่จะทำนะคะ
อืม
ถ้าเป็นเนื้องอกที่ตรงตำแหน่งไทรอยด์
อ่าต่อมน้ำลาย
หมอก็อาจจะอัลตราซาวด์ดูใช่
อืม
ถ้าเป็นที่ต่อมน้ำลายบางทีก็อาจจะต้องไปอัลตราซาวด์ เอ็ม อาร์ ไอ ซี ที ก่อนนะ
อ่า
ก่อนที่จะพิจารณาว่าเราจะไปเจาะเอาเซลล์มาดูไหมนะคะ
อืม
ซึ่งบางทีถ้าเกิดว่าเจาะเอาเซลล์มาดูเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้ตัวเนื้อร้ายอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเค อาจจะไม่ทำอะไรต่อ ถ้าเกิดไม่ก่อให้เกิดปัญหาเฉพาะที่อะไร
ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่ตำแหน่งอื่นอย่างเช่นเต้านมเงี้ยนะคะ ก็ต้องดูดูอายุด้วยดูความเสี่ยงอย่างอื่น
อืม อืม
ก็อาจจะต้องทำอัลตราซาวด์หรือว่าแมมโมแกรมร่วมด้วย
ค่ะ
หรือบางคนอาจจะแค่อัลตราซาวด์อย่างเดียว อย่างเช่นว่าเป็นผู้หญิง
อืม
เพิ่งคลอดบุตรให้นมลูกอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็อยู่ดีๆมีก้อนที่เต้านม บางทีก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่มะเร็งนะส่วนใหญ่ที่เห็นจะเป็นแบบพวกซีสมากกว่า
อ่า อ่า
แค่นี้อัลตราซาวด์ก็บอกได้ละว่าเป็นซีสก็อาจจะไม่ทำอะไรต่อ
อืม
ก็พอแค่นั้นนะคะ
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่มดลูกนี่ก็จะต้องตรวจภายใน
ค่ะ
อาจจะต้องอัลตราซาวด์ดู ถ้าเกิดว่าดูแล้วก้อนใหญ่มากและสงสัยนะคะ ว่าจะเป็น มะเร็งของไอ้ กล้ามเนื้อมดลูก ที่เราเรียกว่า uterine sarcoma เนี่ยนะคะ
อืม
บางบางทีเราอาจจะต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ ทำ ซี ที ร่วมกับตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ดีที่สุดก็คือว่าพอตัดมดลูกออกมาแล้วเนี่ยต้องเอามามามาดู ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ว่าโอเคมันได้เปลี่ยนแปลงไปไหมจากเนื้องอกธรรมดาเนี่ยกลายไปเป็นมะเร็งแล้วหรือยัง
อ๋อ อืม
ในอดีตนี้เขาจะมี ไม่ใช่ในอดีตหรอกปัจจุบันนี้บางทีบางที่เขายังทำกันอยู่
ค่ะ
ก็อาจจะผ่าตัดแบบสองกล้อง แล้วเขาก็จะใช้แบบเครื่องบดบด
อ่า อ่า
เออไอตัวเนื้องอกแล้วก็เอาเก็บออกมา หรือว่าบางทีก็บดทั้งแบบ
อ๋อ
ตัวมดลูกไปเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งลักษณะอย่างเงี้ย อ่า เอฟ ดี เอ ของสหรัฐเนี่ยองค์การอาหารและยาของสหรัฐเนี่ยเขาไม่แนะนำให้ทำอย่างนั้น เพราะว่าถ้าเกิดคนไข้เขาเป็นมะเร็งของกล้ามเนื้อมดลูกขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่ทราบเลย
อืม ค่ะ อ๋อ
แล้วทำแบบนี้มันก็จะทำให้มีการแพร่กระจายของมะเร็งในช่องท้องได้ด้วยนะคะ ซึ่งอย่างที่เคยบอกไปว่าเออคนที่เป็นเนื้องอกมดลูกอย่างเงี้ยนะมีโอกาสประมาณหนึ่งในสามร้อยห้าสิบนะที่จะเป็นมะเร็งอะไรเงี้ยโดยเฉพาะยิ่งถ้าก้อนใหญ่ๆนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะแนะนำให้
อืม
ผ่าตัด
อืม
อาจจะผ่าตัดแบบสองกล้องก็ได้ ถ้ามดลูกไม่ใหญ่มาก
ค่ะ
แต่ถ้ามดลูกใหญ่มากก็คงจะใช้สองกล้องไม่ได้เนาะเพราะว่าไม่สามารถจะเอาออกมา
อืม อ๋อ
ทางรูที่เรากรีดไปนะคะ
ค่ะ
เปิดช่องท้องได้เงี้ย
อ๋อ งั้นแสดงว่าแต่ละชนิดเนื้องอกแต่ละชนิดก็จะมีเคสที่แตกต่างกันอืม
ค่ะ ใช่แตกต่างกันค่ะ
อืมก็คือจะต้องมีการซักประวัติก่อนว่าในครอบครัว
ใช่ซักประวัติตรวจร่างกายนี่สำคัญ
ก่อนอืม
แล้วก็ ลำดับต่อไปก็แล้วแต่พิจารณาว่ามีความเป็นไปได้น่าสงสัยมากน้อยแค่ไหน
อืม ค่ะ
เราก็จะส่งการตรวจเพิ่มเติมตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติม
อืม ค่ะ ถ้าดูอย่างนี้แล้วนี่ผู้หญิงอย่างเรานี่ควรจะมีการดูแลตัวเองหรือว่าป้องกันตัวเองอย่างไรให้ห่างไกลจากเนื้องอกเอยซีสเอยมะเร็งเอยอะคะคุณหมอคะ
บางอย่างก็ป้องกันไม่ได้แต่อย่างของผู้หญิงเนี่ยก็จะแนะนำว่าก็พยายามออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะคะทานอาหารที่แบบว่า
อืม ค่ะ
สารพิษน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเน้นอาหารเป็นพวกอาหารที่แบบว่าธรรมชาติปรุงแต่งน้อยที่สุดผ่านกรรมวิธีน้อยที่สุดเนาะ
อืม อืม ค่ะ
เพราะว่าอาหารหลายๆอย่างอ่ะบางทีมันก็อาจจะมีฮอร์โมนมีอะไรร่วมด้วย
อืม
แล้วมะเร็งหลายๆอย่างของผู้หญิงเนี่ยมันสัมพันธ์กับฮอร์โมนอ่ะอย่างเช่นมะเร็งเต้านมเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งของมะเร็งเต้านม
อ๋อ อืม
ที่มันสัมพันธ์กับไอ้ตัวเอสโตรเจนนะคะแล้วก็เนื้องอกมดลูกเหมือนกันเนื้องอกมดลูกนี่ก็สัมพันธ์กับเอสโตรเจน
ค่ะ อืม
นะคะเพราะว่าคนคนที่เขาเป็นเนี่ยจะเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงวัยเจริญพันธุ์แต่พออยู่ในช่วงวัยหมดประจำเดือนแล้วเนี่ยเนื้องอกมันก็จะค่อยๆฝ่อลงไป
อืม
ทีนี้อาหารเสริมหลายๆอย่างเนี่ยก็ไม่ไม่แน่ใจนะบางตัวก็อาจจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนเสริมเข้ามาด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกส่วนใหญ่เราไม่ทราบสาเหตุ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นทำยังไงดีที่จะป้องกัน
อ๋อให้ห่างไกล
ก็มันคงไม่มี คงไม่มีวิธีป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
<chuckles> อ๋อค่ะ
แต่พยายามทำคล้ายๆว่าดูแลสุขภาพร่างกายตัวเอง
ให้แข็งแรงก่อน
เออให้แข็งแรงอยู่ในวิถีที่ว่าโอเคก็จะมีอาหารนะคะ
ค่ะ อืม
ทานอาหารที่แบบว่าปรุงสุกนะคะไม่สุกๆดิบๆแล้วก็เป็นอาหารที่แบบว่าพยายามไม่ไม่รสจัดไม่หวานจัดไม่เค็มจัดไม่มันจัด
ค่ะ อืม อืม อืม
นะคะแล้วก็เป็นอาหารที่ผ่านกรรมวิธีน้อยไม่ไม่ปรุงแต่ง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าถ้าปลูกผักเองได้นี่ก็จะดีอ่านะคะ
อ๋อค่ะอันนี้อาหาร
อาหารอันที่สองก็คืออารมณ์
อารมณ์
นะก็พยายามทำอารมณ์ให้สดใสเพราะว่าคนเราถ้าเกิดว่ามีอารมณ์ที่เบิกบานเนี่ยมันก็จะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ทำงานได้ดีขึ้น
อืม ค่ะ
นะคะ อันที่สามก็คือออกกำลัง
แล้วก็ ออกกำลัง
อ่าออกกำลังนี่สำคัญมีเคยมีงานวิจัยว่า
อืม
คนที่ออกกำลังเนี่ยให้ปั่นจักรยานประมาณหกสิบนาทีแล้วก็หลังจากที่ปั่นจักรยานอยู่กับที่เนี่ยนะคะเอาเลือดเนี่ย
อืม
นะคะเอาตัวน้ำเหลืองที่ที่ที่สกัดออกมาจากเลือดหลังจากที่ออกกำลังกายใหม่ๆเนี่ยเอาไป
อา
เพาะร่วมกับเซลล์มะเร็งปรากฏว่ายับยั้งเซลล์มะเร็ง
อ๋อค่ะ
ไม่ให้มันเติบโตได้สักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อาอ๋อดีเลยค่ะ
นะ ค่ะอันที่สี่ก็คือเขาเรียกอโรคยาอโรคยาก็คือพยายามหลีกเลี่ยงไอ้ปัจจัยต่างๆที่มันทำให้เกิดโรคเช่นเหล้าบุหรี่นะคะ
ค่ะ อืม
ของสุกๆดิบๆที่มีพยาธิอะไรเงี้ยก็ให้พยายามหลีกเลี่ยง
ค่ะ หลีกเลี่ยง
และอันที่ห้าก็คืออนามัยสังคมก็คือเราต้องอยู่ในชุมชนที่มีภาวะแวดล้อมที่ดี
ค่ะ อืม
นะคะก็คือว่าไม่มีน้ำเน่าไม่มีสารพิษอะไรแล้วก็ช่วยกัน
อืม
คล้ายๆชวนคนในชุมชนเนี่ยไปฉีดวัคซีน
อืม
นะคะก็จะได้ช่วยป้องกันโรคค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็น ห้า อที่ถ้าเกิดจำจดจำไว้ก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะไทยนี้อยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านดีกว่าว่าเผื่อใครที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีอาการแล้วแล้วอยากจะมาตรวจเนื้องอกที่โรงพยาบาล
อืม ใช่
Chiangmai Ram อยากให้คุณหมอสร้างความมั่นใจและความเชื่อใจบางคนอาจจะกังวลว่าเออจะเจ็บไหมกังวลว่าจะมีจะเป็นมะเร็งไหมต้องยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
ก็ถ้าไม่เคยมาที่โรงพยาบาล Chiangmai Ram เลยนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะติดต่อมาทางโอเปอเรเตอร์ก่อนก็ได้นะคะสอบถามข้อมูลซึ่งทางโอเปอเรเตอร์เนี่ยเขาก็จะแบบ
อืม
ส่งต่อไปยัง เคาน์เตอร์ที่เหมาะสมนะคะพยาบาลว่าจะต้องมาตรวจกับอายุรกรรมเหรอหรือว่าทางศัลยกรรมหรือว่าทางสูตินรีเวชนะคะแล้วก็คุณหมอที่นี่ทุกท่านก็ใจดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ยินดีรับฟังปัญหาของคนไข้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีมีปัญหาอะไรก็พูดคุยกันได้ค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะสาระสุขภาพกับโรงพยาบาล Chiangmai Ram นะคะต้องขอบพระคุณแพทย์หญิงรัตติยาชีวเกรียงไกรนะคะอายุรแพทย์โรคมะเร็งจากโรงพยาบาล Chiangmai Ram ที่ได้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเนื้องอกที่ผู้หญิงควรรู้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาล Chiangmai Ram รับรองมาตรฐานคุณภาพระดับโลก โดย เจ ซี ไอ ประเทศสหรัฐอเมริกา โทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อาจทำให้หลายคนไม่สบาย หากท่านต้องเข้าพบคุณหมอ ก็อยากให้ท่านเลือกโรงพยาบาลที่ได้รับมาตรฐาน ซึ่งตอนนี้โรงพยาบาล Chiangmai Ram ได้รับการรับรองมาตรฐานการรักษาพยาบาลในระดับสากล จากมาตรฐาน เจ ซี ไอ ของประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเป็นที่ยอมรับของชาวต่างชาติ แถมยังเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของภาคเหนือที่ได้รับการรับรอง ก็มั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้รับการบริการและการรักษาพยาบาลที่มาตรฐานระดับสากลจากโรงพยาบาลใกล้บ้านท่าน นั่นก็คือโรงพยาบาล Chiangmai Ram
ค่ะเรื่องปัญหาสุขภาพนะคะก็ยังเป็นปัญหาที่หลายคนสงสัยค่ะวันนี้ค่ะเรามีคำถามนะคะจากหน้าเพจ Facebook โรงพยาบาล Chiangmai Ram นะคะถามกันเข้ามาหลายคำถามค่ะบรรยกตัวอย่างมาสองคำถามนะคะคำถามแรกถามว่าเมื่อครบกำหนดฉีดวัคซีนลูกแต่ไม่สามารถมาได้ตามนัดควรมาฉีดก่อนหรือว่าหลังนัดดีคะเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบจากคุณหมอกันค่ะ
ถ้าเกิดว่ามาตามที่กำหนดไม่ได้นะคะ ส่วนใหญ่เราแนะนำว่าควรจะมาหลังนัดดีกว่าค่ะ เพราะว่าในวัคซีนบางตัวเนี่ยเขาจะมีกำหนดว่าจะต้อง ฉีดห่างกันหนึ่งเดือนเป็นอย่างน้อยนะคะ ไม่ไม่ไม่ถี่กว่านั้น เพราะฉะนั้นการฉีดหลังนัดจะดีกว่าค่ะ
ส่วนอีกคำถามหนึ่งนะคะถามเข้ามาว่าเมื่อถึงกำหนดฉีดวัคซีนของลูกแต่ลูกไม่สบายจะสามารถฉีดได้ไหมไปฟังคำตอบจากคุณหมอกันค่ะ
ถ้าลูกไม่สบายนะคะ แล้วก็ถึงกำหนดรับวัคซีนเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะพาลูกมาให้หมอตรวจดูก่อนว่าจะฉีดวัคซีนได้ไหม โดยทั่วไป ถ้าไม่ได้เจ็บป่วยรุนแรง หรือว่ามีไข้สูงมากเนี่ยก็พอรับวัคซีนได้ค่ะ ถ้าเป็นหวัดนิดๆหน่อยๆท้องเสียนิดหน่อย พวกนี้ก็อยู่ที่ว่าวัคซีนที่เราจะรับเนี่ยเป็นวัคซีนกลุ่มไหน ถ้าเกิดเด็กท้องเสียก็ไม่แนะนำให้วัคซีนในกลุ่มที่เป็นโรต้าหรือสำหรับเด็กท้องเสียหรือถ้าเด็กเป็นหวัดก็ยังไม่แนะนำให้ฉีดวัคซีนกลุ่มไข้หวัดใหญ่อะค่ะ ก็คือรอให้หายดีแล้วค่อยฉีดค่ะ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาล Chiangmai Ram รับรองมาตรฐานคุณภาพระดับโลก โดย เจ ซี ไอ ประเทศสหรัฐอเมริกา โทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์
ค่ะและวันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้ได้รับข้อมูลในเรื่องของเนื้องอกที่ผู้หญิงควรรู้ หากคุณผู้ชมนั้นมีข้อสงสัยหรือว่ามีสิ่งผิดปกติในร่างกายนะคะก็สามารถมาตรวจเช็คได้ที่โรงพยาบาล Chiangmai Ram ค่ะเพราะว่าที่นี่นั้นเรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการตรวจรักษานะคะโรคเกี่ยวกับเนื้องอกด้วยค่ะติดตามชมรายการสาระสุขภาพกับโรงพยาบาล Chiangmai Ram ได้ใหม่นะคะในวันและเวลาเดียวกันนี้ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาล Chiangmai Ram สวัสดีค่ะ